もしもし。
สวัสดีค่ะ วิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ teacher จะพาไปดูในเรื่องของการใช้ past simple tense นะคะ ซึ่ง past simple tense เนี่ยก็คือ tense นะคะที่พูดถึงกาลเวลานะคะ อดีตกาลเนาะพูดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะคะ โดยที่โครงสร้างเนี่ยก็จะคล้ายกับ present simple เลยนะคะ เพียงแต่จะต่างกันตรงที่ verb ที่ใช้เนี่ยจะเป็น verb ช่องที่ สอง หรือว่าเป็นกริยาช่องที่ สอง นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I ate I ate นะคะ แปลว่าฉันกินแล้วนะคะ I was born in October. I was born in October นะคะ ฉันเกิดในเดือนตุลาคม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วมันก็หมายถึงว่ามันเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว verb ช่องที่ สอง ก็คือตัว was นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราพูดถึงอดีตใช่ไหมคำบางคำเราก็จะรู้ว่าอันนั้นอ่ะมันคืออดีต แต่ว่าประโยคบางประโยคถ้าเราไม่รู้นะคะ มันก็จะมีการใช้เวลานะคะคำศัพท์ที่มันเกี่ยวกับเวลาเนี่ยเข้ามาทับนะคะเข้ามากำกับเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อประโยคประโยคนี้นะ มันกำลังพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะคำที่ได้เจอบ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า yesterday yesterday นะคะ แปลว่าเมื่อวานนะคะ เช่น จะบอกว่าเมื่อวานฉันไปโรงเรียน เราก็จะพูดว่า yesterday I went go to school. Yesterday I went go to school นะคะ เมื่อวานฉันไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ หรือการใช้ last นะคะ ที่แปลว่า แล้วที่แล้วนะคะ บวกกับวัน เวลา เดือน ฤดูกาลหรือปีนะคะ ก็คือบวกกับ hour บวกกับวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Monday Tuesday Monday Wednesday ได้หมดเลยนะคะ บวกกับ month นะคะ ไม่ว่าจะเป็น month เลย หรือจะเป็นชื่อเดือนต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือฤดูกาลต่างๆนะคะ summer winter spring autumn ได้หมดเลย แล้วก็ปีนะคะ เช่น last year นะคะ เป็นต้น การใช้ last เนี่ยจะเป็นการเจาะจงเวลาที่มันเกิดขึ้นว่า อ๋อ เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะ เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะ แบบนี้นะคะ นอกจาก last แล้วบวกด้วยวันเวลาที่เราต้องการที่จะระบุไปแล้วนะคะ มันก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่จะใช้ในการระบุช่วงเวลาในอดีตเหมือนกัน ก็คือคำว่า ago นะคะ A G O ago ago ตัวนี้แปลว่าที่แล้วเหมือนกัน เหมือนกับ last เลยนะคะ หรือ คำที่เราใช้บ่อยๆ นอกจากคำว่าที่แล้วเราก็จะใช้คำว่าก่อนนะคะ แต่ว่า ago จะใช้ต่างจาก last นิดนึงตรงที่ว่า ago เนี่ยจะใช้กับเวลาที่มีการระบุจำนวน เช่น กี่วัน กี่เดือน กี่ปี กี่นาที กี่วินาที เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราจะเอาไอ้ตัวเวลาวันที่เดือนปีตัวนี้ไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะตามด้วย ago เช่น ten seconds ago ten seconds ago นะคะ สิบ วินาทีที่แล้วหรือ สิบ วินาทีก่อนนะคะ three years ago three years ago สาม ปีที่แล้วหรือว่า สาม ปีก่อนนะคะ พวกนี้นะคะเป็นตัวอย่างเนาะนะคะ ago จำไว้จะใช้กับจำนวนนะคะจำนวนหรือว่ามีการระบุจำนวนของเวลา สาม ปี สี่ ปี สาม เดือน สี่ วัน ห้า วิ หก นาที พวกนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาเรามาดูที่กริยา สาม ช่องที่พบเจอได้บ่อยๆนะคะ อันนี้เป็นกริยาในรูปแบบของการเปลี่ยนรูปแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ ยกเว้น leave เนาะ เป็นกริยาของการเปลี่ยนรูปก็คือช่องที่ หนึ่ง หน้าตาแบบนึง ช่องที่ สอง ก็จะหน้าตาเป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่คำกริยาส่วนใหญ่อะนะคะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนรูปไปเลยเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีการเติม ed เข้าไปเป็นกริยาช่องที่สองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวเปลี่ยนรูปละกันนะคะ teacher ยกตัวอย่างมาอยู่ไม่กี่คำแต่ว่าอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ teacher จะยกตัวอย่างที่เป็นประโยคให้สัก สาม ประโยคละกันนะคะ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปอ่ะยกตัวอย่างเช่น is am นะคะ is am is am are เนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ยมันแปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ am ใช้กับ I หรือว่าฉันคนเดียวใช่ไหมคะ ส่วน is จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ หรือว่ามีแค่คนเดียวนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ปัจจุบันเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะ I am student I am student ฉันเป็นนักเรียน ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะคะ แต่ถ้าจะพูดว่าฉันเคยเป็นนักเรียน เราจะพูดว่า I was นะคะ student I was student ฉันเคยเป็นนักเรียน ดังนั้นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นแล้วนะคะอ่ะ are ก็เหมือนกัน are แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ดังนั้นเนี่ย are นะคะ เมื่อมันเป็นกริยาช่องที่สอง จะใช้คำว่า were W E R E นะคะ were เป็นกริยาช่องที่สองนะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกัน แต่จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ หรือประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น they are student they are student นะคะ พวกเขาเคยอ่ะพวกเขาเป็นนักเรียนนะคะ พวกเขาเป็นนักเรียน ถ้าจะพูดว่าพวกเขาเคยเป็นนักเรียน ก็จะบอกว่า they were student they were student พวกเขาเคยเป็นนักเรียนนะคะอ่ะอีกสักหนึ่งตัวอย่างละกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า eat อ่ะ eat แปลว่ากินนะคะ ถ้าพูดว่าฉันกิน แปลว่าตอนเนี้ยกินอยู่นะคะ I eat I eat นะคะ หรือ I eating ได้หมดเลยเนาะ ฉันกินนะคะ ตรงๆตัวเลยนะคะ ฉันกิน แต่ถ้าจะพูดว่าฉันกินแล้ว ฉันกินไปละนะคะ ก็บอกว่า I ate I ate นะคะ แปลว่าฉันกินแล้วนั่นเองค่ะอ่ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมเอาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวแบบฝึกหัดของเรานะคะอ่ะ แบบฝึกหัดในหน้า สามสิบแปด นะคะ lesson two ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า find seven words นะคะ เจ็ดคำอ่ะ ให้หา ให้หาคำศัพท์นะคะ เจ็ดคำ ซึ่งคำศัพท์ เจ็ด คำนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสัตว์ ก็คือให้หาชื่อสัตว์ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ สัตว์ เจ็ด ตัวนี้ได้แก่นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ mammoth M A M M O T H นะคะ mammoth ตัวที่สองนะคะ whale W H E L E whale นะคะ ตัวที่สาม lion L I O N lion นะคะ ตัวที่สี่ emu E M U emu นะคะ ตัวที่ห้า zebra C E B R A C คือตัว Z นะคะ Z E B R A zebra นะคะ ตัวที่หกนะคะ ตัวที่หก camel C A M E L camel และตัวสุดท้ายนะคะ dinosaur D I N O S A U R dinosaur อ๋อโทษที teacher เขียนผิด D I N O S A U R dinosaur นะคะ หรือว่าไดโนเสาร์ หนูก็ไปหามาเนาะว่ามันอยู่ในในส่วนไหนของตาราง อ่ะ teacher ช่วยหนึ่งคำก็คือคำว่า mammoth นะคะ mammoth อ่ะ mammoth อยู่ตรงนี้ หนูก็วงไปแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยไปหาเอาเองเนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าให้ read and circle ก็คือให้อ่านแล้วก็ให้วงกลมนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนในรูปภาพเนี่ย มันจะมีตัวแรกก็คือ mammoth นะคะ mammoth ตัวที่สองเนี่ยคืออ่า zebra tooth cat นะคะ ก็คือแมวเขี้ยวยาว แมวเขี้ยวดาบเขาเรียกว่าแมวเขี้ยวดาบเนาะ ซึ่งอ่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงเป็นแมวซะทีเดียวนะคะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตในอดีต ทั้ง สาม ตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ทั้งหมดเลย ตัวสุดท้ายก็คือตัว Brachiosaurus นะคะ หรือว่าเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะคะอ่ะทั้ง สาม ตัวเนี่ยเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ดังนั้นข้อมูลของเขามันก็จะเป็นอดีตทั้งหมดเลยนะคะ teacher บอกไปแล้วเนาะโครงสร้างของการพูดถึงอดีตเนี่ยมันจะต้องมีประธาน เราตามด้วย verb ช่องที่สองนะคะอ่ะ teacher ช่วยข้อหนึ่ง ข้อ สาม ข้อ ห้า แล้วก็ข้อ เจ็ด นะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า The Brachiosaurus นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกระหว่าง was นะคะกับ is นะคะ was กับ is นะคะเขาบอกว่า the Brachiosaurus เนี่ยนะคะ on Earth นะคะ one hundred forty-five million years ago ก็คือเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวไดโนเสาร์คอยาวเนี่ย มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะ เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีที่ผ่านมาอ่ะมันมีคำว่า ago ใช่ไหม ago แปลว่าจุดจุดจุดที่แล้วอ่าจุดจุดจุดที่แล้ว หรือจุดจุดจุดก่อนอ่ะนะคะ ประมาณนี้ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง แน่นอนอยู่แล้วนะคะ was เนี่ยเป็น verb ช่องที่ สอง is เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะเลือก was วงกลมที่ was นะคะ ข้อที่ สาม the Brachiosaurus นะคะ is หรือ ate live นะคะที่จะบอกไปแล้วเนาะว่าทั้ง สาม ตัวมันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ดังนั้นข้อมูลของเขามันก็จะเป็นอดีต เราก็จะเลือกคำศัพท์ที่มันเป็น verb ช่องที่ สอง ในที่นี้ก็คือ ate นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ ห้า นะคะ mammoth lives หรือ lived นะคะ in America เขาบอกว่า mammoth เนี่ยเคยอาศัยอยู่ในอเมริกาคำว่าเคยก็คืออดีตนะคะมันคือสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเคยอาศัยอยู่ในอดีต เราก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง นั่นเองก็คือคำว่า live นะคะ L I V E D live ตัวนี้เนาะ ข้อสุดท้ายนะคะ the saber-tooth cat นะคะ is หรือ ate meat นะคะ อันนี้ก็ยกไปแล้วเนาะช่องที่ สอง ของ eat ก็คือ ate นั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ หน้าถัดไปเลย ข้อที่ สามเขาบอกว่าให้ look and compare นะคะ ก็คือให้ดูแล้วก็ให้ตอบคำถามให้มันเรียบร้อยเนาะรูปที่ หนึ่ง กับรูปที่ สองเนี่ยเป็นเสือทั้งคู่นะคะ รูปที่ หนึ่ง เขาบอกว่า the tiger is is คือ verb ช่องที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ in the zoo now อ้าวมี now กำกับด้วยนะคะ now แปลว่า ตอนนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ now แปลว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้ Its weight about three hundred forty กิโลกรัมนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเจ้าเสือตัวเนี้ย ตอนเนี้ยนะคะ มันอยู่ในสวนสัตว์อ่ะแล้วมันก็หนักนะคะ weight ธรรมดาเนาะ weight เติม s ธรรมดา มันก็หนัก สามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อมารูปที่ สอง เขาบอกว่า last year อ้าวมีคำว่า last อ่ามีคำว่า last ยังจำได้ไหมคะ last แปลว่าจุดจุดจุดที่แล้ว last year ก็แปลว่าปีที่แล้วนะคะ it was อ่ามี verb ช่องที่ สอง ให้ด้วยนะคะ it was in the jungle it was in the jungle ก็คือบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันอาศัยอยู่ในป่านะคะมันเคยอยู่ในป่า เออ ปีที่แล้วเนี่ยมันเคยอยู่ในป่า ก็หมายความว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว มันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละนะคะ is weighed เติม ed ด้วยนะคะ is weighed เห็นไหมเติม ed about three hundred ten กิโลกรัมนะคะ ก็คือมันเคยหนัก สามร้อยสิบ กิโลกรัม ซึ่งปัจจุบันมันหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ตรง note box เนี่ยเขาบอกว่า picture จุดๆ is about the present เขาถามว่า picture อะไร รูปอะไร รูปที่เท่าไหร่นะคะ พูดถึงปัจจุบัน อ่ะ picture is about the past รูปอะไรนะคะ คืออดีต อ่า หนูก็มาดู อันนี้teacher ขอเขียนปจบนะคะ present คือปัจจุบันเนาะ แล้วก็ past คืออดีตนะคะ หนูก็มาดูว่ารูปที่ หนึ่ง หรือรูปที่สองนะคะ เป็นปัจจุบันหรือเป็นอดีตก็ใส่ให้มันถูกนะคะ ข้อล่างเขาบอกว่า now circle the correct answer นะคะ ก็คือจะทำคล้ายกับอันนี้เลย ทำคล้ายๆกับข้อนี้นะคะอ่ะแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าให้เรามาดูนะคะว่าประโยคประโยคนั้นเนี่ยเป็นปัจจุบันหรือเป็นอดีต การดูประโยคว่ามันเป็นประโยคได้ยังไง ก็ให้เราหาจุด full stop ก่อนเลยอ่ะในข้อที่หนึ่ง teacher ช่วยแพนด้าข้อเดียวนะคะ ข้ออื่นไปทำเอง เรามาดูข้อแรกนะคะ เราหาจุด full stop ให้เจออ่ะเจอจุด full stop แล้วขีดเบาๆหนึ่งทีแบบนี้นะคะ อันนี้จุด full stop นะคะ อยู่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะขีดไปเบาๆหนึ่งที เวลาเราหาประโยคนะคะ เราก็จะอ่านไปจนถึงขีดของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ หนึ่งเขาบอกว่า there were หรือ are ก็ไม่รู้นะคะ there จุดๆ about one thousand one grand pandas in China uh, thirty years ago อ่ะมีคำว่า ago ด้วย ago แปลว่าก่อน จุดๆๆก่อนหรือจุดๆๆที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันเคยมีแพนด้าเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย สายพันธุ์ในประเทศจีนนะคะ มันเคยไง มันเคย were เนี่ยมันเป็น verb ช่องที่ สอง ส่วน are เนี่ยคือ verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นมันเคยเราใช้ประธานบวก verb ช่องที่ สอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ตัว were ที่เป็น verb ช่องที่ สอง นั่นเองอ่ะต่อมาอันนี้คือจบ หนึ่ง ประโยค teacher บอกแล้วเนาะว่าเวลาเราแปลเนี่ยให้เราแปลมาจนถึงจุด full stop นะคะของเรา teacher เห็นไหม teacher ก็จะแปลแค่สิ้นสุด ago นะคะ จุด full stop อยู่แค่นั้น ต่อมามันเริ่มที่ now แล้วจุด full stop ของเราจบที่ China นะคะ เริ่มที่ now เริ่มที่ now แล้วจุด full stop เนี่ยจบอยู่ที่ China teacher ก็จะอ่านจะแปลตั้งแต่ now ไล่ไปจนถึง China นะคะ เขาก็บอกว่า now there แล้วก็ were or are นะคะ about one thousand six อ่า one thousand six hundred grand panda in China นะคะ เขาบอกว่าปัจจุบันนะมีคำว่า now ด้วย มีคำว่า now now แปลว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือปัจจุบันนะคะ teacher ขอเขียนเป็นปัจจุบันแล้วกันอ่ะปัจจุบันนะคะ ในประเทศจีนเนี่ยมีแพนด้า หนึ่งพันหกร้อย สายพันธุ์อ่ะมันมีคำว่าปัจจุบันไงลูก มีคำว่าปัจจุบัน ก็ถ้าเราใช้ verb ช่องก็ถ้า verb ช่องที่สองเนี่ยมันพูดถึงอดีต ดังนั้น verb ช่องที่ หนึ่ง มันก็จะพูดถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ แล้วมันมีคำว่า now ที่บ่งบอกเวลาว่ามันเป็นปัจจุบัน ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ are ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ข้อนี้ก็จะบอกว่า now there are about one thousand six hundred green pandas in China นั่นเองค่ะ ส่วนอีก สอง ข้อนะคะ ไปทำเอาเองเนาะ ไปทำเอาเอง ใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยนะคะ เม้นถามไว้ใต้คลิปเนาะ หรือทักช่องทางส่วนตัว teacher มาถามก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ